มันยังไม่ขึ้นนะ ถ้าตอนเนี้ยมันยังไม่ขึ้น แต่เหมือนตอนเนี้ยมันจะต้องมีบททดสอบอะไรที่คุณสมาจะต้องผ่านไปก่อน เพราะโดยส่วนมากดูจากไพ่อะคุณสมาจะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล แต่อันเนี้ยบททดสอบอะให้เราเอาชนะอารมณ์ใช้เหตุผล ในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เลือกคนที่เราชอบจริงๆ อย่าเลือกเพราะอารมณ์ เพราะหล่อ เพราะดูดี เพราะอะไรอย่างเงี้ย ให้เลือกคนที่เราพึ่งพิงได้ ที่ช่วยเหลือเราได้ที่ support เราได้ แต่ที่ผ่านมาเหมือนต้องไปเอาใจเขาหมดเลย ดีไม่ดี support ยันครอบครัว ใช่ค่ะ ถ้าผ่านตรงนี้ได้กลับมารักตัวเองได้ แล้วเดี๋ยว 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 แล้วเดี๋ยวจะมา เพราะว่าอะไรเก่าๆมันต้องจบ คนคุยเก่าๆ จบ จบไปเลย จบไปเลย จบไปได้เลย Wheel of Fortune ถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์เก่าๆตัดจบไปได้เลย แล้วก็เคลียร์พลังงานตัวเอง แล้วก็กลับมารักตัวเอง